สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ แล้วก็เอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะครับ คลิปนี้พาอยู่กับเจ้าคูโบต้า L5018 คาหลังเอสพี เอา โอ้ โอ้ แบบบ่ได้บอกเลยเว้ย ปอด ขวด เอาตอขึ้นด้วยนี่ บวกเลยบัดทีนี่ ว่ามันฮากไม้ซุ่มนั่นอยู่หม่องมันอยู่นี่ว่าจังนี่เนาะ แฮงฮ้อนๆ เนาะ อากาศ <laughs> โอ้ อันนี้มันเป็นโพนเก่าแล้วนี่ เลี้ยวเบิ่งจากตอใหม่
ไล่ดินลงไปถมได้
บ่ได้บอกเลย ได้บับโลด เสี่ยเบียร์ไปพิสูจน์เบิ่งกันน่ะ เอาขาย้อนลงไปเบิ่งเลิกส่ำใดนั่น บ่ได้ดิ้นเนาะ นั่งเผาปับโลด รุ่นนี้ติงบ่ได้ครับ แล้วก็ลงไปอีกบ่ได้เลย มันนั่งแล้วเด้ โอ้ เขาเอิ้นลมหน้าโคก ลมหน้าดอน ลมแบบหน้าบ่มีน้ำครับ ฝนตกใส่บ่หุง แต่ว่าลม ลมเป็นลม ลมก็สู้กันต่อไปครับผม หูลากจำดินแล้ว อุ้ย
อืมก็สูสีว่าสิขึ้นบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง
มันล้อหลังมันง่อยหากไม้ตัวนี้ นี่หากไม้ขี้ดีอยู่ตอนหน้า
เด้ลมอยู่เด้
แต่ว่ามันก็แนวเขาขุดลงข้างๆกันแหล้ว
ตกหลุมพี่น้องตกหลุม
ฮะ ตก กับดัก คือแถวนี้คือเข้ายอบ่ได้ล่ะ
ไม่ได้แล้ว ลมมาได้ซื่อผม ก็ถอยดากเสียบมันมีลูก แต่อาจจะล่มแต่คล้องกันเรียบร้อยเลย ลมแน่
คือ
มันจะย่านว่าทั้งไอ้ละอันไทยดอย
บ้านเราบ่มี
<laughs>
บ่มีลมครับแล้วก็มีแต่ไง
ไงตรวจทั้งพุ่นโอ้ยทั้งพุ่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันบ่มีหน้าลมเด้ แต่ว่าคัน ได้ไถขึ้นโคกคือแถวหมู่เจ้าไถนี่เขาโอ้อันตรายอยู่ฝนตกมาใส่เนี่ย
บ้านขึ้นไปทั้งอันบุญอีกซ้ายบ้านถ้าล้มลงมันดูดแกนจริงๆในบ้าน
ถ้าว่าเมื่อ
ต้องขวดล้อเด้เนาะเนี่ยเนาะ
แม่น
คันลมต้องขุดล้ออย่างเดียว
สูบน้ำออกขุดคือบวกยัง
ไปยืนอยู่โดนบัด
บ่ได้ไปไถบ่ทางบ่เมื่อ
แต่
ทางบ่เมื่อไปทางผมบ่ได้
บ่ครับ ไปทางน้าผมคุณบัน คันหนึ่งตัวติดที่ไก่เครื่องแตก สอง ทั้งสองข้างเลยแตก
นี่แหละอันบ้าเอ็มเหมือนนี่อยู่อันน้ำอ้อมเขามาเฮ็ดทางแตกสองข้างคือกัน
เดี๋ยวเอ็ม
บ่รถอันนี้รถเขาเฮ็ดทางแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายบ่ทัน ตก3มื้อเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นเอาแมคโครมาก่อขึ้นเอา
เครื่องแตกหมด
เฟืองแตกสองข้าง
รถไอ้ฟอนก็แตกคือกันบ่ช่วง ที่
ก่อนแต่พี่ก้อยพี่ก่อน หรือพี่กายเหรอ
โอ้ยหน้าเพิ่นก็ล่มก็ล่มโพดหน้าเที่ยวนั่นถ้ามันล่ม
พี่ก่อนเนี่ยน่ะ พี่ก่อนหรือพี่กาย
ปีก่อนตัวปีกายนี่ ลูกปืนไฟเกียร์
พี่ก่อน พี่ก่อนก็บ่ว่าแต่ผู้ใดพี่ก่อนเฮาก็ลมกันพี่ก่อน
ปีก่อนนั่นน้ำ
พี่ก่อนฝนมันเล็งเนาะ
มันมาสาวเดียวเด้ บ้านน้ำบ่อิ่มเนาะก็พากันลุ่งลุยไถ แต่ข่อยยังลมหน้าเจ้าของเนาะ
เห็นกล้องบ่ได้
มันลมบ่
โอ้มาเหมือนนี่เฮ้ย
เมื่อวานบ่ได้พากันไปไสซ้ำตัว <laughs> นอนบ่มีหม่องไป
ว่าเลยครับหาอยู่ครับ ว่ามันต้องบอกงานนี่
ฮะ
บ่มีแดดบ่มีแดดซ้าย
ดึงครับ โอ้ยคึมเป็นคึมได้บาน แม่ โอ้ เอา ผ่านวิกฤต อ้ายลาวว่าบ่ลงแล้วว่าซั่น เป็นตาย้าน ตัวบางหันเฮาก็โค้งมา มันก็บ่แม่นมาจอดกันอยู่นี่บ่ หัวโนนนี่เนาะ เจ้าของเรา เจ้าของเรานั่นละ อ๋อ ขึ้นได้เลยครับ แซะ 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 ดีเด้ หน้านี่อันไถนี่ เนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม